บายดีสวัสดีปลาลูกเอฟซีมัดสุขูสุขคนพี่น้องะกินดีตอนหัดไปสู่ซองเราทำริ้วกิ่งเก่ามันมันกระสีเกี่ยเนี่แหละพี่น้องเนาะเขาเอาไม้เอาตอกกันยังแกออกไปเนาะเพราะว่าย่านงูเหี้ยวกเอาปอนเมื่อวานกันยังเด็กๆเป็นพ่อเงาปลาเนาะมีหกเขื่อนไหลเนาะเ้าวกระสีเด็กๆเป็นซอยย่อขึ้นรถไทยแล้วสีแกออกไปกระไรนอะกระไรเนาะพี่นาะสวัสดีปลาลูกเงาไมมใส่นปลาลุงสวัสดีคุณ วันนี้ไปเปลืองไม่น้อยไม่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ <caniser Zum voi> <mamama> ีานอยดมาเอาไลสบายดีพ่อแม่ร้องง่ายมากพวกมดสบายดีกนี่มากินมะขวันั่นเด็กมดลุกมดมดจะไปดิ้สบายตงปันอ่ะซีอิ๊บซีอา๊บมดเท่อันนี้ ủa có với thể cứ ủa vâng. thịt ờ, thôi thịt lao thịt lao 怪你干那不干了。Bye, เฮระวบงระวังล้มเออคึงดีดเออแห้งผุดจสินกันเนาะ อกวดเข้าไปแม่จะตันทางมูอเกีม่มเออกวดเข้าไปเพื่องพี่กวดเข้ามาในพี่เลยเอาเขียวมาเอามือปีนเขากิีงเข้า,ขา,ขาขมา,มาในพี่เออมันเป็นผลในงวนนอนเลยเอาขี่งัวนปีนเขาปีนเขาอันนี้ามาพุทธหัวมาถอกพี่ถีในพี่ khuya thôi kìa ờ lùm có lùm lùm Ờ, ừ lạ không khuya à thôi lá ngọc mình আছে

你知道？ ีนอี่คนลเทียนอ่ามีตะเข่าแถวนี้บุมีกระดงนมาพัดเอาเข่าไก่ยกไใช้มันดนครับ,อบออเออไปออได้เขา้าแล้เฮียกมันเล็กน้อย ขามันใหพี่ละเออพี่ย้ายทางป่อลชมิง่าไปเลยเยอมกวดลงไหมแจ็คกวดลงมันใหญ่ๆเคลียเอาตินงเลียร์ไปไปเออเลียร์นพี่เย้ายไปเลยเออ à, tốt Ờ, má, Ờ, ờ, ờ น่องก็สิประมาณน,นี่เนาะแล้วก็เสื้อผ้าลนล้วแพ้จอนถมต่างเนาะก็สิไข่เน่เมื่อกี้นี่มันกล็ลามมาหดพี่น่องพี่น้องมันยันพื้นไพ่ใหม่หเถียงเนี่ยเก่าก็มีคอนใหม่คอนตอกเนี่ยเออเราเสียออกทันเรียบร้อยครับไรสิประมาณนี่เนาะพี่น้องยันเงี้ยเพื่อเขาป้อมบ้านนี่ยเนาะจากมาแต่ใส่เด็กเด็กดีแต่บุเป็นยังเนาะพี่น้องป่ะเขาขึ้นกินข้าวพี่น้องจากมียังกินโอเคพี่น้องมีทอดไข่เด็กๆ เกลียวคนยังกันบุกไข่เอินปลาลุงกินน้ำเลยเอินปลาลุงกินน้ำไหมเอินปลาลุงกินนี่นี่กินเนื้อปลาลุงมากไข่นะไก่ไข่ไข่ทอดใครกินใครบวกินบวกินบวกินและเซียนอะไรเซียนเงินจะซื้อยังเงินจะซื้อเนม นี่เอัดเอาขรมเกแบบนี้นมนั้นไอ้ 5, ินข้ากันกินข้ากันมาๆกินก่อนสิบคำเอาบางกล้องเลยเออเขาจะให้เอากิน like ข้ากไปบางกล้องเลยอย่าอย่าอยูเไมไปพอดีทำวดไม่ไปพอดีจวดไหนมาเด้กะมแบบนี้ โอเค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 แบบนแบบอเคโอเคแบบนั้นกัแบบโอเคเาอนะไม่อยากไปอยู่ีนีพราะอยากไปอยู่ีน่อกมเวลาล้าใส่พนอยู่ะนดีดาจูดีเจดเสือกินเผาอีนมันเอาไม่ไหนต่อันหนึ่เออมาหนุกินเผานเนน หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเบานทีเรียบร้อยส่งสวยมันเศร้านี่งกันไปสร้างมันเลยสำเร็จักพากันไปเก็บผู้สั้างคอยมาแต่หานน้อยบอกว่าเห็นขี่รถจักไปเลยไปกับใครเนี่ยมแน่ลุงน้ำแน่ชี้จักจังพุทธศิลป์คอยเห็นตะหลังนะอยู่ในนี้ในไปในบ่ะหน้าข้างๆเนี่ยจักไปทางผุนหรือไปไปแก่คือผุนพาพวกอ๋อนะยานหางมักสมองใช่ก็เสื่อมรับในหนึ่งอยู่กับน้องร้อยน้องน้อง สวนนองหน้า pues ่นอะจะไปหาเาะไปหานอไม้พี x, really right ่น oh yeah. right. hey okay, okay, ้อยหน่อไม้นี่สวนนี่แหละไปน้องจนก็เรีเบิ้งสวนมันเลยพ่อแ่พีหน้อยบันี่เกาะนีน้น่ใสวนเ่นี่เถิงแม่อยู่ในสวนนี่แหละทำการแก้งบัตรเนาะกินข้าวอีกเลยบริเวณไดงานยังไมเนาะแกงเคี่ยก้วโอเคพี่น้อง ขอบคุณทุกไลย์ทุกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปเนาะอาชีวะขอจบคลิปปิดคลิปแค่สำนี้สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดีพี่น้องมัดสุขสุขคนพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศเนาะบ๊ายบายพี่น้องบายที่เจ้าสบายดีพี่น้อง